เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมักประสบปัญหาขาดแคลนพืชอาหารสัตว์เนื่องจากภัยธรรมชาติ อีกทั้งเกษตรกรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ในการจัดการอาหารสัตว์อย่างสมดุล ทำให้ผลผลิตต่อตัวและองค์ประกอบน้ำนมต่ำกว่ามาตรฐาน ส่งผลต่อราคาน้ำนมดิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงส่งเสริมให้มีการใช้อาหารสำเร็จรูปหรือ ที เอ็ม อาร์ ในการเลี้ยงโคนมเพื่อเพิ่มคุณภาพของน้ำนมดิบและผลผลิตให้สูงขึ้น
เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะฮะได้อาหารคุณภาพดีเพื่อไปเลี้ยงโคนมให้ได้ได้มาตรฐาน แล้วก็น้ำดิบเองก็มีองค์ประกอบน้ำนมดีที่ดีทำให้ผลผลิตที่ได้ของโคนมเนี่ยจะสม่ำเสมอนะครับแล้วก็องค์ประกอบในน้ำนมดิบเองเช่นคุณค่าทางอาหารต่างๆเนี่ยก็จะสม่ำเสมอไปด้วยตามคุณค่าทางอาหารที่ได้รับมานะครับ
สนับสนุนโดย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย